สับปีก็ได้เห็นต้านจองมันเขาในจองเอ,อ่ออัศวยาของมึงมาในของมึงในมึงขาดเอ,อ่อเลยเห็นได้เห็น,หนออต้านหนึ่งต้านสองต้านสามต้านสี่ย่ำนั่งัวต้านสี่ก็เป็นอัศวยาข้า,ขาก็เลยสอบวองย่อเห็นข้าก็เลยมาบนฟ้าอยากออกบ่มีคาได้ส่ง้ามาอยู่เมืองลา มันไอยู่ำ้งมหาย่ใคเอ่อโอมคาใครคือตบย้อปพนใครคือผู้หลายภาษาขับก็เลยังไม่อยู่มงงน้าเหในเขาเอ่อไเขาเชเชบางเมื่อเชื่อเชื่อได้น่อยสร้างเชื่อได้คำอเขาไมาอยู่ตบดื้นเปิลเชื่อเชื่อนี่แทงไนคือไในเดินหนึ่งขับอะไขึ้นต้านหนึ่งย่ยั้นโอมคาก็ ผมบอกตนมีแม่น้ำทางก็เลยไม่ไนะมอยู่จอมอาศัยอยู่องตูบิม,มหาพาปีลงเขาก็เลยดูเลดไต้ขามมาทาก็เลยอยู่ริมอยู่เอ่อึ้นจ้องเข็ขึ้นจ้องเขมเขอ่อมนตั้งแต่เช้านะนันบางานอคืนตั้งแต่เช้าบางกลั่ไป้เหในเดินก็ขึ้นต้นหนึ่งขึ้นต้นนึง บังค <S an> ัเลยเมื่อคืนนั่งกับขาวหมู้สังนอกขับไปเล็นขึ้นนมาเรย่อยขึ้นมาเรยๆก่อวันนึงวันไหนวันนั้นขึ้นึ้นมาอืกนึงอยหนึงออกมาเห็นฟองอองมาอ่านแทงหนังหรือข้อตีผููนั่นเมื่อขาเห็นใหม่ๆมองมองำของพวกก่อนันนั้นขับไปคนอีกมันขับเตรีมอีมันเปย์จอันไนขับตีข้าวามู่สังก็เลย เียมใส่ในมันวันนี้มันก็มาสังวาา่าย่อว่ายออมาขางในถึงขณะในคืนจ้องเขยเ่าก็นี่นเมื่อนั่นเมื่อทำไม่อยู่คาตึกก็น้อยจ้องมันก,ก็ได้ย่งหมอกสามสี่ปีเมื่นั่นคาตึกคืนเมื่อนั่นคาตึกคืนตั้งสี่เย่าเหยาออกมา้าก็เลยม่เห็นจ้องเขย่าเอา่อจ้องเขย่วก็ดีคืนนอง เมื่อครั้งเมื่อครั้งหเมื่อเห็นอีกมานั่นทำอะไรอาสาคัดใจเห็นอีกขืนประมาณสามปีสี่ปีตั้งแต่เห็นนักน่าหน้าขึ้นมาคือจบกันปลายเย้าเมื่อครั้งไดเห็นเย้าจันปลายนั่นเย้าคาบอไรคัดใจเห็นอีกมาต่อแทนขึ้นตั้งห้าแน่นอนค่เมื่อเมื่อครั้งไหนมาอยู่มึงหน้านี้เมื่อครั้งนก็ได้อยู่ก็ Tha không vila băng bào từ sếp vila từ sếp a yô tinh hắn bay hết bỏ hơi hết mượn hắn bay mượn hơi hết mượn hơi hết mượn hơi hắn bay hết mượn hơi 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 มันเหมือนถึงข้อผู้ปิญญาดำน้ำอะไรอาไรผู้ไน้สอนไน้บอกในเปิ้นในเฮ็ดเห็ดการดีดีเตียนดีแล้วก็มันมัจากเตียนขา่ในเห็ดผู้มากหลายหลายภาษาน่หนนเราเรียกว่าข้ไในเห็นเห็นดีมาเพีว คืนคืนคืนมาติตกันห่อคืนมาจออต่อโจ่ยยอดเตั้ดิคเาตั้เกาดิบมันก็ตั้งตั้งเนี่ย่อดิมันก็ติเต้มันก็ยอดดีเดอก็ดเฮ็ดทั้งอยู่อีนมั